สวัสดีค่ะ พี่เป็นพีลย่าวันเดอร์ค่ะ วันนี้มาเต้นเพลงทิวาฮูลาฮูลาค่ะ ของสองวันสองราตรีค่ะ
มามาชิมช้ำกับน้ำกับฟ้า ยาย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 แม่ยายช้า มามาสัมผัสมาเห็นด้วยตาสองตา แดดใสส่องฟ้ารอให้เธอ อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย ยายยายยายยังหนีไปไหน อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สักหน่อยสักหน่อยมีเบื่อมีเหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูเร เย่เย่สุขเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลาในทะเลเย่เย่ ฮูลาฮูลา อยู่ที่เกาะมีน้ำกับทราย ยายยายยายยังหนีไปไหน อยู่ก็ติดติดแล้วที่ตรงหัวใจ อยู่ใกล้กับฟ้าใกล้กับเธอ สักหน่อยสักหน่อยมีเบื่อมีเหงา ทะเลของเรา ท้องฟ้าของเรา ฮูลาฮูลา ฮูลาลาลาไปทะเลฮูลาฮูเร เย่เย่สุขเวลาฮูลาฮูลา ลาลาลาเย่ฉันรักทะเล ฮูลาฮูลาเฮ้
<laughs> จบแล้วค่ะ วันนี้มาสร้างความบันเทิงให้นะคะ มาเซอร์ไพรส์นะคะ ในวันเกิดแม่ชม มาเต้นเพลงทิวาฮูลาฮูลาค่ะ แล้วก็จะอวยพรวันเกิดแม่ชมนะว่า ขอให้แม่ชมมีสุขภาพแข็งแรง สวยทุกวันสวยตลอดเวลา ขอให้เขาร่ำรวยยิ่งขึ้น แล้วก็อยู่กับหนูไปนานๆนะคะ อย่าได้เสียชีวิตก่อนหนูเลย หนูรักแม่ชมชมพู่อารยาฮาเกต มากที่สุดในโลกค่ะ หรือชมพู่อารยาอินวันเนอร์ค่ะนะคะ คุณแม่ที่เป็นหนูช่วยชีวิตไว้ เกือบจะผูกคอตายเสียชีวิตแล้วนะคะ ที่พี่เพนทำคลิปลง YouTube อ่ะ เดือนรายได้เดือนนี้ทั้งหมดอ่ะ จะมอบให้กับองค์การยูนิเซฟ เพื่อไปซื้ออาหารให้กับเด็ก เด็กชาวต่างชาติในประเทศทุรกันดารที่ขาดแคลนอาหารค่ะนะคะ ซื้ออาหารให้เด็กฐานะยากจนผู้มีรายได้น้อย ชาวต่างชาติที่ขาดแคลนอาหารค่ะนะคะ ซื้ออาหารให้เด็กจำนวนเงิน 50 ล้านบาทค่ะ ขอทำบุญรายได้ทั้งหมดในยูทูบเบอร์ในเดือนนี้ให้กับองค์กรยูนิเซฟค่ะนะคะ คุยกับแม่แล้วว่าเดือนนี้รายได้เดือนนี้ทั้งเดือนใน YouTube ทำคลิปเยอะ คลิปโปเซ็กซี่เยอะ จะมอบให้หาเงินจำนวน 50 ล้านบาท ไปให้มอบให้กับองค์การยูนิเซฟ เพื่อไปทำซื้อให้เขาไปซื้ออาหารให้เด็กในประเทศทุรกันดาร ประเทศที่ไม่เข้าถึงการศึกษา ประเทศที่ห่างไกลความเจริญ ยากจนที่ยิ่งอยู่บนโลกมนุษย์นะคะ ให้เด็กได้กินอาหาร ให้เด็กได้กิน ใช่จะมาอยู่บนดาวอังคารเหมือนอย่างคนไทยเรานะคะ สวัสดีค่ะ